ข้าวต้มมัดไข่มัดครับ
อร่อยข้าวต้มมัดอร่อยไหมคะอร่อยมากๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้อันนี้แผนกครัว
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
Say hi
ฮัลโหล
แล้ว say hello แล้ว
ปานาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง
ข้าวเพิ่งสุก ข้าวเพิ่งสุก
หมดแล้ว มันมีเครื่องเคียง ไม่ได้ยกไปนะ เอาน้ำไปก่อนนะ
<laughs>
พ่อวางนี้ อ่ะพ่อแม่มานั่ง
อ่านั่ง
คนอื่นจัดการ
แล้วเดี๋ยวนะ พระใหม่ต้องจับผ้าก่อนนะโยมถึงจะวางของที่ผ้านะอ่ะ อันนี้ก่อน อ่าจับผ้าไว้ก่อนจับผ้าไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าใจเย็นใจเย็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พระลูกชายจับผ้าก่อนแล้วค่อยวาง
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
อ่าอ่าวางเอาเอาปล่อย
ระวังระวังหก
ค่อยๆเอาไปทีละอย่าง
ผู้โทรศัพท์ตะโก อยู่ที่ผู้ใช่ไหม โอเคโอเค
ใช่เนี่ย
นี่มันเหมือนกันนี่เอา
โอเค
สักข้างหนึ่งเนี่ยแหละไม่รู้ข้างไหน
ไปที่โน้ต อ่านี่
ข้าวเลยไหมครับ
ข้าวมาเลย
มาเลยครับ
เดี๋ยวรอให้พระลูกชายจับผ้าก่อน ทั้งถาดนั่นแหละ เนี่ยไปที่โน้ตอีกห้า นี่ นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
อันนั้นจดยังน้อง
ประจำ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เออนี่
อันนี้จุดไฟแล้วนะครับระวังนะ
เป็นชุดๆนะ
จุดไฟแล้วเด้อ
อ่ามาจุดไฟแล้ว
มีแล้วกล่องนี้ไง
อ่าตรงโน้นอ่ะญาติญาติจะเข้าไปประเคนพระตรงโน้นได้เลยนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งไว้ให้
เขาไปใช่ปะ
คนใหญ่คนใหญ่ครับ คนใหญ่นำไปก่อนเลย
ทำไปไปนึกไป เหยียบ เข้าไป
อ่า
ถวายไอ้เจ้นึงเข้าไปแล้วเขาไปอยู่ข้างๆนู้นเนี่ย เอาลงไป
เดี๋ยวให้พระใหม่จับผ้าก่อน ไป น้ำ เทแต่น้ำ ห้าลูกวางไว้เลย วางไว้เลย วางไว้เลย เสร็จแล้ว โอ้ช้อนให้ให้ เข้ามาอยู่ที่ช่วยก็ เสร็จแล้วเจ้าภาพถอยหลังมาเลย
แล้วผลไม้ยังไม่ต้องนะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อน
จะออกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาที่ข้างนอกแล้วค่อยเข้าถวาย มีแล้วมีแล้วตรงนี้มีแก้วเรียบร้อย
โดนหน้าไหมหามุมใหม่
นี่มุมนี้
นะโอ้
นี่นี่สอดเข้าไป ได้ไหม <laughs> ยากหน่อย
อย่างนี้ก็โอเคแล้ว
อย่างนี้โอเค
เท่าไหร่เนี่ย
น้อยกว่าหนึ่งรอบ
น้อยกว่าหนึ่งรอบแปดสิบแปดเจ็ด เท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
ไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้ว
จะกินเข้าไปแล้วเหรอ
เก็บไปเดินนะดีกว่า
จะกินเข้าไปแล้วเหรอ
มันไม่รู้นะเดี๋ยวนี้มันคนน้อยด้วย อ๋อหางนมเกี้ยเฮ้ยเกี้ยว่ายังเกี้ยบอกจะหางนมเกี้ย
ไม่ติดใจชุดนี้ยังมีอยู่เหรอ อันนี้ของเจ้าของ
นี่มาเจ๊ห่วงอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน
ไม่ได้ยิน
มาก่อนมาก่อน
ไม่ได้ยิน
มาเร็ว
ไม่ได้ยินครับ
เขาขอรูปภาพหนึ่ง
มาเร็ว
น้องรัก
เจ๊ต้องอยู่ตรงกลางสิวะ
ไม่เป็นไร
ใช่เธออยู่
น้องรักเนี่ยอยู่กลางนี่แหละ
เอางั้นเลยเหรอ
ได้ครับ ได้แน่นอน
มา
มามามาเล็กนะไอ้เล็กมาฝั่งนี้ดิเล็ก ไอ้นี่มันวิดีโอใช่ไหม
วิดีโอครับวิดีโอครับ
วิดีโอ
วิดีโอครับนางสาวไทยครับนางสาวไทย
วิดีโอเร็ว
นางสาวไทยด้วย
นางสาวไทยครับเดี๋ยวขึ้นเพลงให้เลย
อ่ะแล้วน้อง มาไง แล้วอยู่ไหนอะน้อง
ว้าวครับ มาเลยครับ
ร้องเพลงประกอบแล้วพอแล้ว
นางงามหมายเลขหนึ่งนางงามหมายเลขสอง
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
เริ่มที่สองนิ้วเด้ สามเออ
พอแล้ว สองนิ้วหรือสามนิ้ว
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วขนมมาแล้วขนมมาแล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่ Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Shopee นะ บาบาเกะโฮม นี่อุ้ยเห็นไหมอ่ะ โอ้กับข้าวมาแล้วขอบคุณครับ แต่เจ๊จะกินอันนี้หรือกินอันโน้น ไม่มีครับรักมีสองอันเขาต่อไปทางโน้น โอ้โหไม่แล้ว ดีแล้วตรงนั้นอะ เอาไปไหน เอาไปไหน เนี่ยเหรอ เชื่อ แต่จะหมดแล้วเหลือยี่สิบแล้ว คุณดู อ่าฮะมีควันนั่นแหละที่ดี
ทำไมเจ๊ไม่ใส่น้ำแข็ง โอ้โหกลิ่นมันไหม้ขึ้นมาแล้ว
รอเราอีกินอยู่เขารอเราอีกินอยู่ เขารอเราอีกินอยู่เขาถ่ายเราอีอยู่
ถ้ากินไม่อร่อย
เนื้อไม่เหมือนกันด้วย อันนี้ก็กำลังจะไหม้เนี่ย
อ่ากินมา
เพื่อนครับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ